การหาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อน สร้างโฟลเดอร์ไว้ใน ArcGIS ในชื่อ dam underscore myq ทำการเปิดข้อมูลป่าสัก ไปที่ Result เลือกเปิดข้อมูล เอ ห้าสองสามหก ไอ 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 เอ ห้าสองสามแปด ไอ วี เอ ห้าสองสามแปด ไอ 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 เอ ห้าหนึ่งสามแปด ไอ ไปที่ Geoprocessing เลือก Merge ช่อง Input เลือกข้อมูล เอ ห้าสองสามหก ไอ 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 เอ ห้าสองสามแปด ไอ วี เอ ห้าสองสามแปด ไอ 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 เอ ห้าหนึ่งสามแปด ไอ และเซฟในชื่อ Admin จากนั้นกดโอเค จะได้ภาพทั้งสี่ที่มีการเชื่อมโยงเป็นภาพเดียวกัน ทำการเปิดตาราง Attribute ของ Admin ทำการเปิดข้อมูลของป่าสัก ที่เป็นโค้ด เลือกเปิด รูโป รูตัม รูอัม และทำการเชื่อมตาราง Admin กับ รูโป เข้าด้วยกันโดยใช้การเชื่อมตารางแบบหนึ่งต่อหนึ่ง หรือการจอย ในช่องที่หนึ่ง ให้เลือกเป็น พี อาร์ วี underscore ไอ ดี ช่องที่สอง ให้เลือกเป็น รูโป ช่องที่สาม ให้เลือกเป็น พี อาร์ วี underscore ไอ ดี จากนั้นกดโอเค ทำการจอยตาราง แอดมิน กับตาราง รูอัม ช่องที่หนึ่ง เลือกเป็น เอ เอ็ม พี underscore ไอ ดี ช่องที่สอง เลือกเป็น รูอัม ช่องที่สาม เลือกเป็น เอ เอ็ม พี underscore ไอ ดี จากนั้นกดโอเค ทำการจอยตารางแอดมินกับตารางรูตัม ช่องที่หนึ่ง เลือกเป็น เอ ดี เอ็ม underscore ไอ ดี ช่องที่สอง เลือกเป็นรูตัม ช่องที่สาม เลือกเป็น เอ ดี เอ็ม underscore ไอ ดี จากนั้นกดโอเค ทำการเปิดแดมของป่าสักจาก Result เปิด Geoprocessing เลือก Buffer ช่อง Input ใส่แดม ช่อง Output ให้เซฟในชื่อ แดม ห้าศูนย์ศูนย์ ช่อง Distance ให้เลือก Linear Unit เป็น ห้าร้อย เมตร จากนั้นกดโอเค เมื่อกำหนดค่า แดม ห้าศูนย์ศูนย์ เสร็จแล้ว จะได้ดังภาพ เลือก เลือก Geoprocessing เลือกคลิป ช่อง Input ใส่ Admin ช่องคลิป ใส่ แดม ห้าศูนย์ศูนย์ และเซฟในชื่อ แอดมิน ห้าศูนย์ศูนย์ จากนั้นกดโอเค เมื่อกำหนดค่า แอดมิน ห้าศูนย์ศูนย์ เสร็จแล้วจะได้ดังภาพ ทำการเปิดระวางทั้งสี่ คือ ไอ ห้าสองสามเก้า ไอ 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 ห้าสองสามแปด ไอ วี ไอ ห้าสองสามแปด ไอ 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 ห้าหนึ่งสามแปด ไอ จากนั้น Resolve เลือก Geoprocessing เลือก Merge ช่อง Input ใส่ ไอ ห้าสองสามเก้า ไอ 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 ห้าสองสามแปด ไอ วี ไอ ห้าสองสามแปด ไอ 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 ห้าหนึ่งสามแปด ไอ และเซฟในชื่อ แอล ยู จากนั้นกดโอเค เมื่อทำ แอล ยู เสร็จ จะได้ภาพทั้งสี่รวมเป็นภาพเดียวกัน ทำการเปิดตาราง Attribute ของ แอล ยู ใช้ความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อหนึ่ง ทำการเปิดข้อมูลของโค้ดเพิ่มอีกตัว คือ รูโค้ด ช่องที่หนึ่ง เลือกเป็น รูโค้ด ช่องที่สอง เลือกเป็น รูโค้ด ช่องที่สาม เลือกเป็น รูโค้ด จากนั้นกดโอเค เลือก Geoprocessing เลือกคลิป ช่อง Input ใส่ รู ช่องคลิปใส่ แดม ห้าศูนย์ศูนย์ และเซฟในชื่อ รู ห้าศูนย์ศูนย์ จากนั้นกดโอเค เมื่อกำหนดค่า รู ห้าศูนย์ศูนย์ เสร็จจะได้ดังภาพ เลือก Geoprocessing เลือก Union ช่อง Input ใส่ รู ห้าศูนย์ศูนย์ และ Admin ห้าศูนย์ศูนย์ ทำการเซฟในชื่อ Final จากนั้นกดโอเค จะได้ Final ออกมาดังภาพ จากนั้นทำการเปิดตาราง Final แล้วเพิ่มฟิลด์โดยการ Add Field ตั้งชื่อว่า Area กำหนด Type ให้เป็น Float ค่า Precision เป็น ยี่สิบ ค่า Scale เป็น สอง จากนั้นกดโอเค การหาค่ารวมของ Area ทั้งหมด ทำได้โดยการเลือกแถบ Area ทั้งหมดให้เป็นสีฟ้า แล้วทำการคลิกขวา เลือก Calculate Geometry เมื่อปรากฏหน้าต่างให้ทำการกดโอเค จะมีการรวมผลลัพธ์เอาไว้ ให้ทำการเปิดโปรแกรม Microsoft Excel เลือกเปิดไฟล์ที่มีชื่อ final dot A B F จะปรากฏตารางข้อมูลของ Final ให้เปิด Pivot Table ทำการเลือก Select a Table or Range จากนั้นกดโอเค จะปรากฏหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาในชื่อชีตหนึ่ง เลือกข้อมูล รูโพ underscore prv หนึ่ง รูอัม underscore amp หนึ่ง ถึงนี่ครับ กดยัง รวม อืม กดข้างหน้า อืม รูตาม underscore tam รูโค้ด underscore as ลงในช่องว่างตรงหมายเลขสาม และทำการเลือกการคำนวณ sum of area เพื่อคำนวณผล วิธีการหาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนมีเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ